ยาวยาวยาวยา อันนี้ดี
พูดถึงเกาหลีนะครับพี่ท็อปเขาขึ้นชื่อเรื่องความสวยความงามครับพี่ท็อปก่อนที่เขาจะมาดูดีบนจอให้เราเห็นเนี่ยจริงๆเขาต้องผ่านการแต่งหน้ามาก่อนขาดไปไม่ได้เลยกับแบรนด์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของเกาหลีนะครับนั่นก็คือ
ครับ
JUNGSAEMMOOL นั่นเอง
ชิ้นไหนที่โดดเด่นออกมาของ JUNGSAEMMOOL เลย
สำหรับ JUNGSAEMMOOL เนี่ยมันต้องมีลายนี้เลยนั่นก็คือซีรีส์ Masterclass นั่นเอง แล้วนี่เขาเพิ่งออกตัวใหม่มาครับพี่ท็อปนั่นก็คือ JUNGSAEMMOOL Masterclass Powder Foundation นั่นก็คือแป้งผสมรองพื้นนั่นเอง
อ๋อคือเป็นได้ทั้งแป้งแล้วก็รองพื้นในอันเดียวกัน
ใช่ผสมกันมาให้เรียบร้อย
ไม่ต้องทาแป้งซ้ำ
ใช่ไม่ต้องทาแป้งซ้ำ
ไม่ต้องลงรองพื้นก่อน
ไม่ต้องลงรองพื้นก่อนทาตัวนี้ตัวเดียวจบเลยเขาเนี่ยจะทำการเบลอรูขุมขน คือหน้าเราเนี่ยจะดูกระจ่างใสเด็กลงแล้วก็รูขุมขนเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยมี
เอ้ย
น่าจะเรียบเนียนเลย
เหมือนใช้ฟิลเตอร์อยู่แล้วว่างั้น
ถูกต้องตอนนี้ ONESIAM เขามีแคมเปญนะครับ
อ๋อ
ผ่านแอปพลิเคชัน ONESIAM SuperApp จัดส่งฟรีด้วยแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษจากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการอีกด้วยครับ
เป็นไงจู
ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
เฮ้ยแป๊บเดียวเองอะ
ผมโกหก ล้อเล่นล้อเล่น
ของดีของดี